ครับกราบสวัสดีอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ และเลี้ยงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาขอความรู้อาจารย์ท่านผู้รู้หน่อยนะครับผมนะฮะพอดีครับนี่ครับพ่ออ่อนแก แกไปแทงกาวมานะครับผมนกตัวนี้เอ่อไปแทงกาวมานะครับผมได้สามวันก็ขันแล้วนะครับและเป็นนกที่นิ่งมากนะครับผม แต่ที่แปลกนะครับผมพี่น้องครับ คือ สร้อยคอเขาเนี่ยครับผม ขนตัวหรือเขาเรียกอะไรขนตามลำตัวเขาครับมันจะขึ้นไปอยู่ บน สร้อยคอเขาอะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ชมนะครับผม ถ้าอาจารย์ท่านไหนพอมีความรู้ก็ฝากแนะนำผมด้วยนะครับผม ว่าเป็นนกแบบไหนยังไงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ครับพี่น้องครับ นกที่พ่ออ่อนแกแทงกาวมาได้นะครับสามวันนะครับผม สามวันนี่ขันแล้วนะครับผมซึ่งผมดู โดยรวมแล้วนะครับผม เป็นนกนกรูปทรงหัวปีนะครับผมนะครับแล้วก็ดูลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะเป็นปีกหงปีกไขว้นะครับ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อกเขาเนี่ยจะเป็นอกล่องด้วยนะครับผมนะฮะสังเกตดูนะครับแต่ที่แปลกนะครับผมพี่น้องครับนี่ครับ ดูตรงสร้อยคอเขานะครับอะไรเนี่ย แม่เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะมีภาพนิ่งให้ดูนะครับนี่ครับ อ่า นี่ครับ ขนตัวเขานะครับจะขึ้นอยู่ไปแซมอยู่ตามสร้อยคอตรงเม็ดข้าวสารเขาเลยนะครับผม นะฮะ อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว อาจารย์ท่านไหนพอมีความรู้นะครับผมช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับผม เนี่ยครับเนี่ยครับ รอบรอบรอบสร้อยคอเขาเลยนะครับผม อ่ะ ขันแล้วนะครับเป็นนกหนึ่งกุกนะครับผมแต่ว่ายังไม่เต็มเสียงนะครับยังกลัวๆอยู่ เออ นะฮะเป็นนกแปลกเหมือนกันครับผมคือ นกแทงกาวมาได้นะครับขนหลุดร่วงโอ้โหแสดงว่าจิตใจใช้ได้เลยครับผมสามวันขันแล้วครับผมเมื่อผมมามาถึงสุพรรณนี่ครับผมมาเห็นเขาก็ขันให้ผมฟังเลยนะครับ พ่อเขาชี้ให้ดูนะครับว่าเออเป็นนกแทงกาวได้มาได้สามวันว่างั้น อ่ายังไงก็ฝากอาจารย์นะครับท่านไหนพอมีความรู้นะครับนี่ครับ สร้อยคอขนขนตามขนตัวเขาเนี่ยจะไปขึ้นตามคอเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมให้ดูภาพนิ่งอีกทีนะครับยังไงอาจารย์ท่านไหนพอมีความรู้ก็ฝากช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ